ปฏิทินเอามากี่อันกี่อันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนหมด อาทิตย์ที่ยี่สิบ อาทิตย์นี้ วันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ยี่สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอาทิตย์ที่ยี่สิบคืออาทิตย์นี้ วันอาทิตย์นี้อาจารย์จะเดินทางไปกราบหลวงพ่อกันหาสุกโม วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม วันที่ยี่สิบวันอาทิตย์รถบัสยี่สิบเอ็ดคัน รถบัสยี่สิบเอ็ดคัน คนทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าพันพันกว่าคนอ่ะพันกว่ากว่าพันเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อาจจะถึงพันสองพันสามด้วยซ้ำ จังหวัดโคราชเขาใหญ่ ทุกคนเดินทางไปฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อาจารย์จัดการให้ทั้งหมดเลย แต่ตอนนี้เต็มหมดแล้วไม่มีใครสามารถไปได้อีกแล้วเพราะว่าเต็ม เต็มหมด แต่ใครที่จะเดินทางไปเองไปได้เลยใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงขับรถไปเองได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมาลงทะเบียนอีกแล้วไม่จำเป็น สามารถเดินทางไปตรงนั้นได้เลยที่วัด ไปเจอกันที่วัดเพราะว่าคนที่ไปรถบัสกับอาจารย์เต็มหมดแล้ว ใครที่เดินทางไปรถบัสเน้นย้ำอีกทีหนึ่งฝากย้ำในกลุ่มด้วย ใครจะยกเลิก ช่วยกรุณาแจ้งยกเลิกอย่าหายหัวกระบาล ขอความกรุณา ไม่ใช่ถึงวันไม่มามันเสียที่นั่งคนอื่นเขา ตามนี้นะ เออ เพราะนั้นใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์เป็นผ้าป่าที่เราจะถวายกับวัดป่าสัทวีธรรมารามในวันที่ยี่สิบ สามารถร่วมบุญใครเดินทางไปไม่ได้ร่วมบุญได้ ไปร่วมบุญที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเท่านั้น ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเท่านั้น A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเท่านั้น กดเข้าไปจะมีเมนูว่าทำบุญผ้าป่าคนตื่นธรรมถวายวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม หรือกดหมายเลขสามก็ได้จะมีเลขบัญชีขึ้นให้ ชื่อบัญชี เป็นชื่ออาจารย์เท่านั้น ณัฐพลบุญสา ชื่อบัญชีเป็นชื่ออาจารย์เท่านั้นณัฐพลบุญสา ไม่ใช่บัญชีนี้ไม่ต้องโอน โอเคนะ ชื่อบัญชีเป็นชื่อณัฐพลบุญสา ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ขอเลขที่บัญชีได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีณัฐพลบุญสาชื่ออาจารย์เท่านั้น อย่าไปหลงโอนเงินให้ใครนะ และที่สำคัญอาจารย์ไม่รับเงินสด โอนเข้าบัญชีธนาคารนี้บัญชีเดียวเท่านั้น เพราะเมื่อจบโครงการถวายเงินหลวงพ่อโอนเงินเข้าวัดเสร็จปุ๊บอาจารย์จะต้องดึง statement ออกมาชี้แจงกับทุกคน ผ่านช่องทางเพจ Facebook คนตื่นธรรม ดังนั้นทุกคนสามารถรอดูได้ไม่มีหักค่าใช้จ่าย โอนตรงเข้าวัดเท่านั้น ไม่มีค่าใช้จ่าย โอนตรงเข้าวัดเท่านั้น ใครจะร่วมบุญนะกดที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุจะมีการโอนออกจากบัญชีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือวันที่เราไปถวายเงินกับหลวงพ่อ แค่นั้นเลยง่ายๆ พีฝากทำป้ายเหมือนเดิม แต่เว้นช่องตัวเลขไว้เวลาทำไฟล์ส่งให้อาจารย์ดูหน่อย ป้ายขนาดล่าสุดเนี่ยที่ทำกันไม่ต้องใหญ่โตนะ คนที่ไปรถบัสก็โอนจ้าไม่ต้องไปถวายหน้างาน ขอความกรุณาใช้วิธีการโอนทั้งหมดเพราะจะได้ตรวจสอบบัญชีได้เป็นเงินสดมันจับต้องไม่ได้เลย ใครให้มาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวกูจะโดนอีกกูเบื่อมากไอ้คำว่าเงินสดเนี่ย ลำไย ให้ใช้วิธีโอนเงินเข้าบัญชีทั้งหมด เออ โอนเงินเข้าบัญชีมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าทุกคนสามารถตรวจสอบได้ จบเลย ง่ายๆ ทำไมไม่โอนเข้าวัดเลยครับเพราะเสียภาษีอาจารย์ก็ต้องโดนคนเดียวไม่เสียภาษีจ้ากฎหมายให้ช่องไว้ว่าสามารถรับโดยเสน่หาได้ไม่เกินสิบล้านบาทต่อปี กระทบยอดตรงทุกยอดเกินกว่านั้นก็ยังหักกระทบยอดตรงได้ไม่ต้องเสียภาษี เพราะตรวจสอบที่มาที่ไปแล้วว่าไม่ใช่รายได้แต่เป็นการรับบริจาคเพื่อประโยชน์แก่ศาสนา ไม่ต้องเสียภาษี และสามารถกระทบยอดตรงได้ทั้งหมดตรวจสอบได้ที่เพจ Facebook คนตื่นธรรมดึง statement ออกมาตรวจสอบได้เลยใครจะตรวจสอบก็ตรวจสอบได้ทั้งหมด ไม่ยากไม่มีปัญหาที่ไม่โอนตรงเข้าวัดเพราะตรวจสอบยอดไม่ได้ วันหนึ่งเนี่ยวัดมีเงินโอนเข้าเยอะมาก สารพัดคนนู้นคนนี้ทำบุญแต่ละวันแต่ละวันเราจะเช็คได้ยังไงว่า เราเฉพาะกลุ่มเราเนี่ยรับบริจาค ยอดเท่าไหร่มันทำไม่ได้ เพราะนั้นเราจึงใช้วิธีการใช้บัญชีเราแล้วโอนตรงเข้าวัดเราจะได้เช็คยอดและเช็คชื่อของคนได้หมด ก็คือวัดไม่น่าไว้ใจไม่ใช่วัดไม่น่าไว้ใจ คือปู่มหามุนีพูดไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย พูดว่ายังไงวัดวันหนึ่งมีเงินเข้ากี่บาท เขาจะไปกรองเลขกันยังไง เราโอนรับตรงมันเป็นมันมีปัญหาอะไรวะไหนตอบหน่อยรับเข้าบัญชีส่วนตัวมีปัญหาอะไร ก็ในเมื่อเราก็โอนตรงเข้าวัดเหมือนกันแล้วชี้แจงเปิดเผย statement ก็ดึง statement ออกมาโชว์อยู่นี่ไงมันจะเป็นอะไรไปล่ะ มันก็มีค่าเท่ากันสุดท้ายก็โอนตรงเข้าวัดอยู่ดีแล้วมันก็มี statement ชี้แจงรายละเอียดอยู่ว่ามีใครบ้างโอนเงินมากี่บาทกี่บาทชื่ออะไรมาลงรายละเอียดหมดมีกี่ transaction บอกหมดแล้วมันมีการโอนออกเพียงครั้งเดียวบัญชีนี้ไม่ใช่บัญชีส่วนตัว เป็นบัญชีที่เอาไว้รับเงินบริจาคเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเลย แล้วไม่เกี่ยวข้องกับภาษีถ้ากระทบยอดได้ตรงไปคุยกับสรรพากรมาแล้วไม่งั้นไม่กล้ารับบริจาคหรอก ก่อนหน้านี้ก็ไปคุยกับสรรพากรมาเรียบร้อยแล้วเอาบัญชีไปสรรพากรตรวจสอบเรียบร้อยแล้วสรรพากรบอกว่าให้เก็บใบอนุโมทนาบัตรไว้ตลอดสิบปี ไม่เห็นมีปัญหาเลยสรรพากรก็ไม่มีปัญหา วัดก็ไม่มีปัญหาไม่มีใครมีปัญหาเลย นี่แหละชี้แจงง่ายๆแค่นี้เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใครจะกลัวกูโกงเงินบริจาคมึงก็ไปตรวจสอบเอาใน statement ไปตรวจสอบวัดง่ายๆแค่นั้นเลยว่ากูโอนตรงจริงไว้วัดออกใบอนุโมทนาบัตรมาจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองง่ายๆ ตรวจสอบได้ไม่ยากแต่ปัญหาคือพวกมึงไม่ตรวจสอบแล้วก็เอากูไปด่าว่าเอาเงินบริจาคไปใช้ กูไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดกันอย่างนั้นในเมื่อทุกอย่างมีหลักฐานหมดแต่ก็ไม่เชื่อ เออแปลกว่ะ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเจตนาดีของปู่มหามณีอยู่ขอบคุณมากตรวจสอบทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหา คือบางทีโอนตรงเข้าวัดเนี่ยหนึ่งคือเราตรวจสอบยากจู่ๆจะไปขอดึง statement จากวัดออกมามันมีกระบวนการขั้นตอนหลายกระบวนการมากซึ่งเราไม่สามารถตรวจสอบยอดที่เราโอนเข้าไปได้มันยาก เราจึงตัดสินใจใช้บัญชีเราง่ายกว่าแล้วโอนตรงเข้า แล้วเราก็คุยกับสรรพากร แค่นั้นเลยแต่เราบริสุทธิ์ใจกับสังคมเราตรวจสอบได้เราชี้แจงทุกอย่างจบหมดแค่นั้นจบ ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ไม่มีปัญหาตรวจสอบได้ เอาง่ายๆคือถ้าตรวจสอบไม่ได้นั่นแหละมีปัญหา แต่ถ้าตรวจสอบได้ทุกอย่างโปร่งใสมันจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลย แค่นั้นเลยง่ายๆแต่ถ้าทำหลบๆซ่อนๆไม่มีการเอาบัญชีออกมาเปิดเผยอันนี้แหละจะมีปัญหา บวกกับวิธีการป้องกันดีที่สุดคืออาจารย์เนี่ยไม่เอาเงินบริจาคออกมาแก้ไม่เอาเงินบริจาคออกมา โอนค่าใช้จ่ายอะไรเลยจะทุกบาททุกสตางค์โอนตรงเข้าวัด และบัญชีที่รับบริจาคไม่ใช่บัญชีที่ใช้จ่ายส่วนตัว เป็นบัญชีว่างๆเปล่าๆไม่มีการโอนเข้าโอนออกไม่มีการโอนออกพูดผิดมีแต่การโอนเข้า ซึ่งโอนเข้าเนี่ยจะโอนเฉพาะกองบุญเงินนี้เท่านั้นเมื่อโอนเสร็จปิดบัญชี ปิดบัญชีเสร็จปุ๊บถ้ามีกองบุญใหม่เปิดบัญชีใหม่ จบเลยแค่นั้นเอง มันคนละอันกันมาคนละบริบทกันตรวจสอบได้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ดูแล้วอาจารย์มีส่วนแบ่ง เอาง่ายๆนะเงินบริจาคเนี่ย ถ้าหลังจากนี้ใครใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องเงินบริจาคกูจะฟ้อง ใครด่ากูเนี่ยไม่ฟ้องแต่ใครใส่ร้ายป้ายสีให้กูมีมลทินต่อการรับบริจาคเงินเข้าวัดกูจะฟ้อง กูลั่นวาจาไว้ตรงนี้เลย เนี่ยอย่างไอ้กรณีคนเนี้ยใครอยู่ในช่องแดงนะแคปไว้ให้หน่อย เดี๋ยวกูจะให้ทนายไปหาชื่อมัน แล้วกูจะฟ้อง เรื่องกรณีเงินบริจาคเนี่ยมันจะทำให้กูเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ง่ายมาก เพราะพูดด้วยคำไม่จริงมึงอย่ายกเลิกข้อความนะใครรู้แคปหน้าจอไว้หน่อยอยู่ใน YouTube มีคนคนหนึ่งชื่อเด็ก เด็กดอนนอนดึก มันบอกว่าดูแล้วอาจารย์มีส่วนแบ่งจากเงินบริจาคแคปหน้าจอเดี๋ยวกูจะให้เขาไปตามตัวมันให้เจอแล้วกูจะฟ้อง เฉพาะเรื่องเงินบริจาคนะด่ากูอะไรกูกูไม่ว่าแต่ใส่ร้ายป้ายสีกูฟ้อง เพราะเป็นเรื่องใหญ่ รอบก่อนนี้เนี่ย คนเดินออกจากกูไปเยอะมากคนเข้าใจกูผิดเยอะมากคิดว่ากูเอาเงินบริจาคไปใช้ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้กูไม่สกูไม่สนใจใครทั้งนั้นด่ากูเกลียดกูอาฆาตพยาบาทมาดร้ายดูหมิ่นประมาทกูกูไม่ว่าแต่ถ้าใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องเงินบริจาคกูไม่ให้กูจะฟ้อง ใครคือผู้ให้กำเนิดมนุษย์คนแรกไม่มีอะนะไม่มีใครให้กำเนิดเท่านั้นนะ ถ้าเรื่องเงินบริจาคต่อจากนี้ไปกูจะฟ้องกูจะไม่อยู่เฉย เพราะกูเห็นหลายคนเนี่ยใส่ร้ายกูเก่งมากเรื่องเงินบริจาค แล้วแต่ละคนแต่ละคนพอเวลากูชี้เงินชี้แจงบริจาคได้หายหัวกระบาลเงียบจ้อยกันหมด เพราะฉะนั้นใครเข้าข่ายว่าหมิ่นประมาทกูด้วยการใส่ร้ายป้ายสีจากเงินบริจาคกูจะฟ้องร้องทุกคน แล้วกูจะเอาเงินที่ฟ้องร้องได้มาบริจาค กูไม่ใช้เงินที่กูได้มากูก็จะไม่ใช้กูจะเอาไปบริจาคต่อ เพราะฉะนั้นใครจะร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้นะที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ผ้าป่า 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 คนตื่นธรรม จะเอาไปถวายวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามตามนี้เนาะ ร่วมบุญได้เลยจ้ะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีณัฐพลบุญสาเป็นชื่ออาจารย์เอง ไม่ต้องเอาชื่อคนอื่นแล้วชื่อคนอื่นแล้วมีปัญหาเยอะเอาชื่อกูนี่แหละ คนจะได้ไม่ต้องไปโอนมั่วซั่วจะได้ไม่ต้องถามอะไรเยอะ แต่ใช้ตังผิดวัตถุประสงค์เป็นเปรตนะครับอย่าประมาทกูไม่ได้ใช้ตังจากกูโอนเข้าวัด คือมึงต้องมีสมองนิดนึงนะในการฟังกูพูดว่ายังไงโอนตรงเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มึงฟังไม่เข้าใจเหรอวะ ฮะกูบอกว่าโอนตรงเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มึงใช้อะไรฟังวะ ไม่มีปัญหากับสรรพากร โอ้ยกูเหนื่อยจะอธิบายว่ะ ถ้ากูตัดสินใจทำดีแล้วคือไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วตัดจบทุกปัญหา เช็คหมดทุกอย่างแล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด จบ มันจะเข้าใจอะไรกันยากนักหนาว่ากูไม่เข้าใจ ไม่ต้องพิมพ์เลขที่บัญชีตรงนี้